คุณผู้ชมคะใครว่าผู้ป่วยโรคหัวใจไม่ควรออกกำลังกายคะยิ่งป่วยยิ่งต้องออกกำลังกายนะคะวันนี้อุ๋ยจึงถือโอกาสพาคุณผู้ชมมาที่ศูนย์เวชศาสตร์การฟื้นฟูโรคหัวใจกันค่ะซึ่งเราจะมาดูนะคะว่าการออกกำลังกายที่ถูกต้องสำหรับผู้ป่วยเป็นโรคหัวใจเนี่ยควรที่จะออกกำลังกายกันยังไงค่ะ คุณผู้ชมคะตอนนี้อุ๋ยอยู่กับแพทย์หญิงสุภัค กาญจนาภรณ์ค่ะแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านเวชศาสตร์ฟื้นฟูหัวใจจากโรงพยาบาลหัวใจกรุงเทพค่ะสวัสดีค่ะคุณหมอคะ
สวัสดีค่ะ
คุณหมอคะพูดถึงผู้ป่วยโรคหัวใจนะคะที่ได้รับการผ่าตัดมานะคะคราวนี้เนี่ยเราควรที่จะได้รับการฟื้นฟูเมื่อไหร่แล้วก็อย่างไรคะคุณหมอ
คือจริงๆเนี่ยคนไข้ที่ได้รับการผ่าตัดหัวใจเนี่ยถ้าอาการทั่วไปเนี่ยคงที่ดีนะคะเราก็จะค่อยๆเริ่มฟื้นกระบวนการฟื้นฟูหัวใจได้เลยอาจจะรอประมาณ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหลังผ่าตัดโดยเรามีโปรแกรมเริ่มต้นเนี่ยก็อาจจะเริ่มจากเบาๆก่อนอาจจะขยับข้อเล็กๆนะคะแล้วก็เริ่มลุกจับลุกนั่งยืนเดินเดินข้างเตียงก่อนแล้วก็ค่อยๆพัฒนาการเรื่องกระบวนการกิจกรรมทางกายเพิ่มขึ้น
คือนั่นก็เป็นการดูแลฟื้นฟูในเบื้องต้นหลังจากการผ่าตัดแล้วแล้วหลังจากนั้นแล้วคะเราจะดูแลกันยังไงบ้างคะ
ค่ะเราก็ค่อยๆให้คนไข้นี่พัฒนาเรื่องกิจกรรมไปจนกระทั่งเขาเนี่ยสามารถจะมีความมั่นใจที่จะกลับไปใช้ชีวิตประจำวันที่บ้านได้ปกติเช่นสมมติว่าอาจจะต้องกลับไปขึ้นลงบันไดนะคะกลับไปทำงานแล้วก็จะต้องให้คำแนะนำไปรวมถึงกระบวนการดูแลรักษาตัวเองด้วยเพราะว่าโรคหัวใจเนี่ยเราจะต้องดูแลต่อเนื่องนะคะควบคุมปัจจัยเสี่ยงเพื่อไม่ให้โรคกลับมาเป็นซ้ำ
ค่ะแล้วศูนย์เวชศาสตร์ฟื้นฟูเนี่ยนะคะคือจะให้แนะคำแนะนำคนไข้อย่างไรบ้างคะ
ค่ะส่วนใหญ่เราก็จะต้องดูค้นหาปัจจัยเสี่ยงในตัวเขานะคะเขามีปัจจัยเสี่ยงอะไรบ้างนะคะที่สามารถจะปรับเปลี่ยนได้เช่นมีเรื่องความดันก็ต้องควบคุมความดันควบคุมเรื่องอาหารนะคะเรื่องไขมันเรื่องน้ำตาลรวมถึงการสูบบุหรี่แน่นอนแล้วก็เรื่องของกิจกรรมทางกายการออกกำลังกายที่ถูกต้องด้วยค่ะแล้วก็ทางของแผนกเวชศาสตร์ฟื้นฟูหัวใจเนี่ยแล้วก็จะมีกระบวนการทั้งแพทย์ทั้งนักกายภาพทั้งพยาบาลเข้าไปแนะนำนะคะรวมถึงพาทำกิจกรรมทางกายลุกนั่งยืนเดินใช้ชีวิตประจำวันจนกลับมาใช้ชีวิตประจำวันได้ปกติ
คนนี้เนี่ยคนที่ป่วยเป็นโรคหัวใจนะคะดิทราบว่าเราก็ไม่ควรละการออกกำลังกายนะคะควรที่จะออกกำลังกายการออกกำลังกายเนี่ยที่ถูกต้องเนี่ยเราควรจะทำอย่างไรบ้างคะ
ค่ะหลังจากที่เราเริ่มคนไข้หลังผ่าตัดเราเริ่มกระบวนการฟื้นฟูจนกระทั่งเขาเนี่ยสามารถจะค่อยๆเริ่มการออกกำลังกายได้แล้วก็จะแนะนำเป็นรายๆไปว่าการออกกำลังกายที่เหมาะสมกับเขาเป็นอะไรนะคะโดยส่วนใหญ่ในการออกกำลังกายที่เหมาะสมกับคนไข้โรคหัวใจก็มักจะเป็นการออกกำลังกายแบบแอโรบิกก็คือการออกกำลังกายต่อเนื่องใช้กำลังกล้ามเนื้อใหญ่มัดใหญ่เช่นกำลังกล้ามเนื้อขา ยกตัวอย่างเช่นการเดินพื้นราบนะคะหรือการปั่นจักรยานอยู่กับที่ก่อนนะคะโดยมากเนี่ยคนที่ผ่าตัดหัวใจก็จะมีแผลที่หน้าอกแล้วก็จะหลีกเลี่ยงการออกกำลังกายที่ใช้แขนนะคะก็จะเน้นเรื่องการออกกำลังกายที่ใช้ขาเป็นสำคัญตอนแรกอาจจะเริ่มประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีแล้วค่อยๆเพิ่มเวลา สิบห้า นาทีได้ครึ่งชั่วโมงไหมนะคะแล้วก็ค่อยเซตเป้าหมายให้คนไข้
ค่ะเรียกได้ว่านะคะการออกกำลังกายเนี่ยเป็นยาวิเศษจริงๆนะคะสำหรับผู้ป่วยเป็นโรคหัวใจก็ไม่ควรที่จะหยุดออกกำลังกายนะคะซึ่งในสัปดาห์หน้าเรามาเจาะลึกเกี่ยวกับเรื่องการออกกำลังกายโดยเฉพาะสำหรับผู้ป่วยเป็นโรคหัวใจนะคะสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะคะที่ต้องการสอบถามข้อมูลนะคะเกี่ยวกับการออกกำลังกายสำหรับดูแลผู้ป่วยในครอบครัวของท่านนะคะสามารถสอบถามมาได้ที่ Contact Center นะคะหนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้าค่ะวันนี้อุ๋ยก็ต้องขอขอบคุณคุณหมอมากเลยนะคะที่มาให้คำแนะนำสัปดาห์หน้าเราจะมาเจาะลึกเกี่ยวกับเรื่องนี้เลยนะคะขอบคุณมากเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
สนับสนุนข้อมูลโดยโรงพยาบาลหัวใจกรุงเทพโทร หนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้า